พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ KTM ในการเตรียมแผนกลับมาสร้างความยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งในประเทศไทย หลังจากที่ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา KTM ภายใต้การนำเข้าของคุณค่าคอร์ปอเรชั่นและเบิร์นรับเบอร์ไม่ประสบความสำเร็จในเมืองไทยสักเท่าไหร่ วันนี้ในนามของบริษัทใหม่ Vroom จะกลับมาสร้างชื่อให้กับ KTM อีกครั้งหนึ่ง ได้หรือไม่อีกไม่นานคงได้ทราบกันครับ แผนการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่พร้อมกันทีเดียว สาม แบรนด์ ประกอบไปด้วยบาจาร์ KTM และ Husqvarna หลายคนนะครับที่เป็นแฟน KTM ก็รอเรื่องของราคาครับว่าการเปิดตัวครั้งนี้จะมีราคาโดนใจแค่ไหน จากการเกาะติดความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด พอจะบอกกับคุณผู้ชมได้ครับว่า ผู้บริหารชุดใหม่นี้นะครับมีแนวคิดในการทำตลาดแบบเชิงรุก มุ่งเน้นความเป็นไปได้ในการทำราคาที่เหมาะสม ไม่ใช่ว่าตั้งราคาสูงๆไว้ก่อน พอขายไม่ได้ก็มาจัดโปรโมชั่นลดราคาลงมา แบบนี้แล้วก็เจ๊งทั้งร้อยครับ การกลับมาของ KTM ในครั้งนี้จะมีราคาแบบ shock price เกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนน่าติดตามเป็นอย่างยิ่งกำหนดการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ KTM นั้นก็คือในช่วงเดือนตุลาคมที่จะมาถึง แต่ว่าในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบ ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบหก กรกฎาคมนั้น จะเป็นการเปิดตัวโชว์เฉยๆครับ ไม่ได้เปิดให้จับจองแต่อย่างใด ในเบื้องต้นมีประมาณ หกถึงเจ็ด รุ่น ประกอบไปด้วย สองร้อย Duke อาร์ ซี สองร้อย สามเก้าศูนย์ Duke อาร์ ซี สามเก้าศูนย์ สามเก้าศูนย์ Adventure และ เจ็ดเก้าศูนย์ Adventure R นี่คือรุ่นหลักๆที่จะมีการทำตลาดอย่างจริงจังนะครับ นับจากนี้ไป ส่วนรุ่นอื่นๆนั้นกำลังมีการเจรจากันอยู่ว่าจะเป็นการนำเข้าแบบการสั่งตามออเดอร์ หรือจะเป็นการขายแบบไหนกันดีนะครับ อีกไม่นานคงได้ทราบถึงนโยบายที่แท้จริง แต่ว่า หก รุ่น เจ็ด รุ่นที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ อยู่ในแผนของการทำราคาที่กระชากใจอีกครั้งหนึ่งครับ รุ่นเล็กสุดก็คือ สองร้อย Duke ที่หลายคนชื่นชอบในดีไซน์ที่เหมือนกันกับ สามเก้าศูนย์ Duke แต่มีราคาที่ย่อมเยา เครื่องยนต์ สองร้อย ซีซี อัตราเร่งยอดเยี่ยม ออปชั่นจัดเต็ม ขณะนี้ราคาค่าตัวยังไม่มีการเปิดเผยแต่อย่างใด แต่ว่าจากการประเมินคร่าวๆในขณะนี้ ผมมีความคาดหวังเป็นการส่วนตัวนะครับว่าอาจจะได้เห็นราคาที่เฉียดเฉียด หนึ่งแสน บาทในการเปิดตัว เพื่อสร้างกระแสสร้างการยอมรับให้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เป็นการช็อกตลาดด้วยราคาที่โดนใจ ต้องอย่าลืมครับว่าแบรนด์ KTM นั้น ดูเหนือชั้นเป็นแบรนด์ยุโรป มีออปชั่นที่หลายคนชื่นชอบอยากได้ ดีไซน์ก็โดนใจ แหลมคม ก้าวร้าว และก็ราคาใกล้เคียงรถญี่ปุ่น แถมว่ามี ซี ซี ที่สูงกว่าด้วย เพราะว่าขณะนี้นะครับราคาของรถสปอร์ต หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ของญี่ปุ่นเฉียดเฉียด หนึ่งแสน บาทกันแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า KTM ทำราคาเฉียดแสนได้เหมือนกัน แล้วก็ไม่แน่ครับว่าการพลิกฟื้นของ KTM จะกลับคืนมาอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาเพียงแค่ไม่กี่เดือนก็เป็นได้ ส่วน อาร์ ซี สองร้อย ก็แน่นอนครับว่าต้องบวกราคาขึ้นมาอีกนิดหน่อย เป็นสปอร์ต full fairing สามเก้าศูนย์ Duke นะครับที่เคยมีราคาแพงสุดกู สามแสน กว่าบาทของการเปิดตัวครั้งแรกโดยคุณค่าคอร์ปอเรชั่น ภายหลังเบอร์เบอร์ปรับราคาลงมาแล้วก็โดนใจทีเดียวครับ ทั้ง สามเก้าศูนย์ Duke อาร์ ซี สามเก้าศูนย์ เราจะได้เห็นราคาที่ต่ำกว่า สองแสน บาท ถ้าจะแพงกว่า สองแสน บาทก็คงไม่มากมายนัก แต่ผมก็ยังมีความเชื่อครับว่าถ้า KTM ทำราคาได้แล้วก็ตลาดรถสปอร์ตขนาด สามร้อยถึงสี่ร้อย ซีซี มีสะเทือนอย่างแน่นอน ส่วนรุ่นท็อปในคลาสนี้ก็คือ สามเก้าศูนย์ Adventure ราคาไม่แพงเหมือนกันครับ ถ้าช่วงเปิดตัวทำราคาได้แบบเฉียดๆ สองแสน บาท ราคาปกติ สองแสน กว่า ไม่เกิน สองแสนสองหมื่น ผมคิดว่าราคานี้ไปได้ครับ รวมถึง เจ็ดเก้าศูนย์ Adventure R ที่มีกระแสข่าวเชิงลึกยืนยันว่าจะมีราคาที่โดนใจสุดๆ ห้าแสน กว่าบาทนั้นเป็นอะไรที่เหลือเชื่อครับ ถ้า KTM สามารถทำราคาอยู่ระหว่าง ห้าแสน ถึง ห้าแสนห้าหมื่น หรือเกินกว่านี้ไม่มากนักไม่ถึง หกแสน บาท เปรียบเทียบราคากับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ในตระกูลของ เอฟ แปดห้าศูนย์ จี เอส แล้วแล้วก็ ผมคิดว่าหลายคนคงจะเปลี่ยนทิศทางมาที่ เจ็ดเก้าศูนย์ Adventure R อย่างแน่นอน ด้วยราคาค่าตัวที่สุดจะคุ้มค่า จากการสอบถามผู้บริหารของ KTM ในขณะนี้ ต่างก็แปลกประหลาดใจครับ หลายคนที่ทราบว่า KTM จะนำรุ่น เจ็ดเก้าศูนย์ Adventure R เข้ามาสู่ตลาดเมืองไทย ได้เข้ามาจับจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วมากกว่า สิบ คัน โดยทุกคนบอกเหมือนกันครับว่าถ้าราคาไม่เกิน หกแสน บาทแล้วก็เอาแน่ ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา มีผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ KTM หลายคันหลายคนนะครับสอบถามมาที่ผมโดยตรงว่า อยากให้สอบถามไปที่ ผู้จำหน่ายรายใหม่ ถึงเรื่องของการให้บริการกับรถที่ออกมาก่อนหน้า ทั้งจากเบิร์นรับเบอร์และก็คุณค่าคอร์ปอเรชั่นจะเป็นอย่างไร จากการสอบถามอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับ ยืนยันว่า จะมีการให้บริการที่ดีเหมือนเดิมครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าเก่า ที่มีอยู่ในเมืองไทยมากกว่า สามพัน คันในขณะนี้ ทางบริษัทรูมจำกัด จะให้การต้อนรับนะครับเหมือนกับเป็นลูกค้าคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นหมดห่วงเรื่องของการบริการหลังการขายเรื่องของอะไหล่ แต่จะว่าไปแล้วนะครับ ผมเองก็อยากเห็นนะครับทางบริษัทใหม่ว่ารูมนั้น ทำราคาพิเศษ เช่น ลดราคาอะไหล่ ลดการให้บริการลดราคาลงมาต่างๆ ให้คนกลุ่มที่ซื้อไป สอง กลุ่มแรกนั้นได้มีความชื่นชมในสปิริตของการบริหารงานขายที่รับผิดชอบต่อสินค้า แม้ว่าจะไม่ได้เป็นผู้จำหน่ายโดยตรงเองก็ตาม ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ใครที่ขับขี่ KTM ในขณะนี้ สามารถนำรถเข้าใช้บริการได้ในราคาพิเศษ อัตราค่าบริการลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไหล่ลดราคาลงมากี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไป ผมคิดว่าแบบนี้แล้วก็ลูกค้าเก่าของ KTM นั้นจะกลับมาขับขี่กันด้วยความสนุกสนานเป็นอย่างยิ่ง เรื่องราวของ KTM จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปนับจากนี้ครับ